มือแล้วพี่ชายหนูหาย
ยาพยาบาลสี่
มันไม่กระตือรือร้นด้วยนะมันหายอ่ะ
พยาบาล4พว30 21 01 25ช่วยเหลือ แมว หมู่บ้านสินธรตำบลนอกเมือง
ชุดพยาบาล4แจ้งว30ว21 01ว25ช่วยแมวจรหมู่บ้านสินธรตำบลนอกเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พุทธทะเบียน950
ช่วยแมวจร ตอนนี้
ว15แล้วค่ะ
ว10แล้วครับ
เดี๋ยวมีกำลังเสริมความไฟค่ะ
ปูนบ่ปูนบ่
แมน
มา หาแมวยังไม่เจอ
เอาเข้าก็ลงอ่ะแล้ว
ไม่มาดูแมวหรือมาดูคนจะมาจับแมว
ถึง
ชิบหาย ผมโดนกัดบ่อยแล้ว หักไหมเนี่ย
แมวโดน ลวดนะครับโดนลวด
ตุ๊บ
อ่ะตัวเองมาถือไฟให้ก่อน
อ๋อมันโดนไอ้นั่นด้วย
ลวดหนามไหม
นี่ไอ้นี่ เถาวัลย์มันนี้ด้วย เดี๋ยว
เดี๋ยวมาช่วยยาเสียงดัง
เออโสจะเสียดังโส
ลวดหนามหนึ่งจุด
ทะลุไหม ต้องจับหัวมันไว้ก่อน
ต้องมีถุงปุ๋ยไหมล่ะ จัดการมันก่อน
เป็นน้องแมวนะครับน้องแมวติดลวดหนามนะครับ
เป็นจับหัวเลย
โอ้โหไม่เจ็บกระโดดเลยพี่
ครับ ระวังลวด กัดไหม
จับ โอ้ย
ตรงขานะครับตรงขาติดเป็นหนาม เป็นลวดหนามของ กำแพงบ้านนะครับ
เข้าไหม
ลุเลยเหรอ
ใช่ปะ โดนไหม หวานเจี๊ยบหนึ่งดอก มีโรคแมวสุนัขบ้าไหมโอดแมวพิษบ้าไหม
ไม่มันก็ต้องวัคซีนไว้ก่อนเลย
อินุกัดไว้นะ งับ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 
เข้าลึกไหมนะ
ขามันเข้าในรุ่น
ลึกอยู่
จับล็อกขาไว้
ให้หลุดนะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียหรือเปล่า มันไม่มีไข่
เขาเรียกอยู่บ่หมอ
ทะลุเลยใช่ไหม
ทะลุครับทะลุมือเลยครับ
มันดิ้นไง
ตัวเมียไม่ใช่ตัวผู้นี่ตัวเมีย
ตัวเมียเป็นเพศเมียนะนี่
ไม่มีไข่ตัวเมีย
อย่าร้องนะจ๊ะเด็กดี
มันติดอะไร
พี่ไปช่วยแล้ว
ช่วยแล้วอะไรแต่เอ็นโดนกัดเข้าเนื้อ
ติดประมาณกี่ชั่วโมงแล้วครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหม
พอดี มายืนจัดการธุระส่วนตัวแถวนี้
อ๋อ
เห็นหน้าละห้อย
ประมาณหลายชั่วโมงแล้วเนาะ ครับ
เอาไหม
มันตกลงจากหลังคา
มันวิ่งหนี วิ่งหนีมา โอเคครับช่วยได้แล้วครับ
รับขามัน เจ็บ
จับอยู่
เฮ้ยจับอย่าให้มันห้อยผมบีบคอมันอยู่
ทำไมท้องมัน
มันมีน้อง
น้องเหรอ
มีน้อง
แล้วมีน้องยังไง
เฮ้ย
มันมีน้องด้วย
ตัวเมียนั่นนี่ เอ้ย
ได้แล้วครับจับดีๆจับดี
ทะลุขา
เอ้ยผมลงไม่ได้
ๆแล้วให้หมอช่วยรับก็ได้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้หมอช่วย
เดินข้ามมานะตัวเองข้ามมาได้ไหม
แล้วจะเอาแมวไป
ไม่ก็ให้จัดการให้ถูกต้อง ไปหาหมอไหมหรือว่า
แมวมันท้องนะ
น่าจะมี
ไม่รู้มันคลอดยังไม่คลอดหรอมั้ง
ไม่ยังไม่คลอดนมยังแม่นี่เลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เองทางนี้ถ่ายรูปอยู่
น้องพาน้องไปหาหมอบอก
ดูแผล
โอ้โหน้ำตาไหลเลย
น่าจะหลายชั่วโมงแล้วนี่
น้ำตาไหล ขอจับได้ไหม มันจับ
ก็ช่วยน้องแมวได้นะครับ ก็จะทำการพาไป
เอาไปที่
เดี๋ยวแกตามไปใช่ไหม
พาไปหาหมอก่อนนะครับ
ได้ยัง
อ่ะปล่อย
กินขาเลย
น้องปลอดภัยครับน้องปลอดภัย
น้องมีน้องอยู่ข้างในด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังดูอาการ
กัดด้วยเหรอ
โดนดอกแรกเลย
ตาเอ็มตาเอ็ม
เตรียมโดนกัดแล้วน่าจะทะลุถุงมือด้วยเมื่อกี้
ถุงมือจับทางแล้วจับแพ้ถุงมือจับ ถุงมือจับทาง
มีน้ำ มีน้ำมีแผลในโหลตามน้ำขาวไปในรถ
ไป ทำแผลตัวเองก่อน
น้องรู้สึกตัวดี
ส่งไฟก่อนวะ นี่หมอกรกำลังอุ้มแมวครับอุ้มแมว
ไม่ค่อยถูกกับแมวเท่าไหร่
น้องแมวกำลังกลัวคนนะกลัวคนตอนนี้
ใครจะไม่กลัววะ
ตกใจ
อย่าว่าแต่แมวกลัวคนเลย
คนก็กลัวแมว
คนก็กลัวแมว
โอเคพา
น้ำลายมันยืดจน
ติดหลายชั่วโมงแล้วไม่ได้กินน้ำกินอะไรเนาะดิ้นม้วนไปม้วนมาก็เจ็บแล้วเนาะ
เชื่อหรอกแมวมันสวยอยู่ ตาสีเหลือง ติดแล้วติดแล้ว
รถมันแรงเนาะ
เกือบถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
อย่าขู่กูนะมึง
ได้ฉีดยากันบาดยัก มีน้องด้วย
พอแล้วเราฉีด
ฉีดยากันแมวทะยัก
ฉีดยากันแมวดื้อด้วยนี่ไม่นี่
เอง
ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ นี่หาหมอหาหมอ
บอกว่ามีน้องแล้วให้เขารับดูก่อน
ขับเข้าไปเลยชน
ไม่จะเกินเปิดประตูให้ก่อนหน่อยดิ
ลงไปกันด้วย
เปิดด้วยเสียงร้อน
โอ้มันติดลวด
มันติดลวดหนาม
ไปหาหมอแล้วครับถ่ายไม่ได้นะครับ
เอาไปไหน
เราอยู่ข้างนอก
มันไม่กลับ